สวัสดีครับมาพบกับ MRK Channel อีกแล้วนะฮะ เอ้ย MRK TV นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบเป็นชีวิตจริงให้ดูให้ผู้ชมดูนะฮะ ขุดไม้ก่อนนะฮะ โดยผมจะขุดไม้โดยใช้ชีวิตรอดนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบไม่โกง ไม่เกรียน และจะไม่ไปเกรียนของที่คนอื่น แต่ผมจะไปเกรียนของบ้านของ NPC นะฮะ เฮ้ย รู้สึกแถวนี้จะมีหมูเยอะนะ ผมก็ขุดไผ่ก่อนนะฮะ ก็คือผมสร้างวันตรงนี้กันนะฮะ 1 2 3ผมไปตีหมูก่อนนะฮะ ตี เฮ้ย ตายสิ ตายกินหน่อย เร็ว จะตายแล้ว เร็ว เร็วเย้ เร็ว3วันเลยนะฮะ ไปขุดต้นไม้หนึ่งก่อนนะฮะ ขุดต่อ ขุดต่อนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้ผมยังสร้างเซิร์ฟของตัวเองไม่ได้นะฮะ ผมเป็นคนที่สร้างเซิร์ฟทำไม่เป็นเลย ผมบอกเลยฮะ ทำไม่เป็น นี่ฮะ ผมแค่เล่นเกมนี้ทั้งวันผมก็พอใจพอใช้ได้นะฮะ ผมใช้โปรแกรมนี้มาหลายคลิปหลายวิดีโอนะฮะ
เชื่อมความสุข
หนึ่ง สอง สาม ไม่มาใหม่พิกกี้พิกพิกกี้พิกพิกกี้พิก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 กี้ พิกกี้เอาอาหารให้ฉันหน่อยสิฉันหิว เฮ้ย นี่ผม ครับ นี่ผมยอมว่าผมจะฆ่าสัตว์นะฮะ นี่ เอก ฮะ โห ผมนี่เจอกรง spawner นะฮะ สร้างให้รอด ผมควรจะขุดดินก่อนนะฮะ แล้วก็
เนียนนุ่มอ่อนโยนกว่า เนียนสีกระดาษที่เหมาะกับผิว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า 10นะฮะ ผมจะสร้างบ้านแบบนี้นะฮะ ด้วยความกว้างก็ไม่ต้องก็ได้นะฮะ
ปวดท้องแน่นท้อง
เนี่ย ถ้าใครไม่อยากสร้างบ้านแบบไม้แบบเปลืองไม้นะครับสร้างบ้านแบบผม เนี่ยฮะ ดูนะฮะ ผมลืมเอาไม้มาอีกอันหนึ่ง แค่นี้นะฮะ แล้วตอนนี้คืนคุณต้องระวังพี่บอดี้สแลมไม่ได้ไม่ใช่ครับพี่บีฮะพี่ซอมบี้ หากคุณหนีจากพี่ซอมบี้ได้คุณก็ต้องตายทันทีทันใดนะฮะ หนึ่ง อีก เนี่ยผมขุดกำแพงบนก่อนนะฮะ อาจจะ แฮ่อยู่ เฮ้ย1686ไม่ใช่นะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่หาถ่านไม่เจอเลยแต่นี่ผมเจอเหล็กนะฮะ เอาเหล็กมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมพุ่งไปทางนั้นเลยนะฮะตรงไปก็จะเจอถ่าน นี่ฮะอุ๊ย ขุด ทราย ขุดต่อเลยนะฮะ อันนี้ไหวนะฮะ C กด C เอาไว้เหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้ผมต้องการฐานมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้มอดเอ็กเรย์เกียร์เซิร์ฟอื่นๆนะฮะพี่ ครับระวังตกด้วยนะฮะ ผมก็กลัวตกอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมว่าโผล่อีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมคับถ่านอยู่ เฮ้อย่าลงไปนะพี่ผมกลัวพี่ อย่าบอกนะจะมีตัวอะไรวิ่งมาโผล่อยู่ที่หน้าผมนะพี่ อย่าคิดนะพี่ เดี๋ยวกลบก่อน คนเขานิสัยดีฮะ
เลยลูกรู้ไหมว่าแม่เป็นห่วง
รู้จักกบด้วย
ห่วง
กบไปครับกบอบอบไงครับอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่ก็ห่วงลูกสิ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ ครับทอสเพื่อจะทำเป็นเหมือนกับอยู่อาศัยด้วยฮะ
มีอะไรใช่ไหมคะ
เพื่อจะไม่ให้ซอมบี้เกิด
แม่ก็อยากเห็นเขานะ โอเคค่ะโอเค
แล้วผมขออนุญาต
เคนว่าสบายดี
เผาเหล็กนะครับ
กินอิ่มนอนหลับ สบายดีก็ดีแล้วลูกแม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง ยังไงก็โทรหาแม่บ่อยๆนะลูกเดี๋ยวแม่ต้องไปทำงานแล้ว แค่นี้นะจ๊ะ
ไปบุกกันเถอะครับ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
ตืดึกตืดึกตืดึก
ตกใจที่พ่อยืน
อ้าย
ตกใจที่พ่อ
โห
เรื่อง ได้มีเรื่อง
นะขุดต่อไปเลยจะได้มาเยอะๆนะฮะ
ไม่ต้องห่วงค่ะแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรสักนิดด้วย
จำคำพูด
นะฮะ
พ่อคือลูกฉัน
ผมขุด ซื้อพื้นที่ข้างบนนี้ก่อนนะฮะ เฮ้ยไอหลังคาผมใช้ 1 2 3 4 5พอนะฮะ ขุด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 
แล้วเคนอยู่ไหน ไปไหน
ขุดไม้ต่อนะฮะ เดี๋ยวผมวางไว้หน้าบ้านก่อน โดยไม่ต้องคิดอะไรเหตุผลอะไรต่างๆนะฮะ
เราไปไหนกันแน่
ได้เหล็กมาแค่2อันเอง อาฐานอันหนึ่งอาฐานอันหนึ่ง แล้วผมตั้งเตียงก็อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ขุดขุด แล้วผมขอครั้งหนึ่งนะฮะ ดูแถวนี้มันจะหาแกะไม่เจอนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะแถวนี้มันหาแกะไม่ได้
เคนเหนื่อยไหมครับ
ไม่ค่ะแล้วคุณน็อตจะไปไหนหรือเปล่าคะ
เผาอาหารสิครับ
เหนื่อยจะตายอุ้มคุณยังไหวเลย
ไม่ต้องค่ะ แล้ว น้าจะทำอะไรอะคะ
หนึ่งสอง สาม สี่
ถามขนาดผมสิ คุณรู้ไหมว่าเมื่อคืนเนี้ยผมนอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะ พอตื่นเช้ามา กินอะไรไม่ได้ เพราะว่า กลัวว่าคุณจะโกรธผมอีกเหมือนเรื่องเมื่อวาน แล้วก็กลัวว่าคุณจะไม่คุยกับผมอีก
คุณไม่ได้ทำอะไรผิดนี่คะ ทำไมต้องกลัว
อยากให้คุณทน แค่3 ทุ่ม
อืม
แล้วก็
อันนี้ผมจะไม่ยุ่งกับอะไรนะฮะอันนี้ผมอยากแตะ
ไม่ร้อน แล้วเราก็จะไม่มีอะไรกัน
อย่าแตะ บอกกันนะฮะ
อืมอืม